เสื้อที่เปื้อนดินของพวกหนูซักไม่ออกเลยค่ะ พวกเราสามารถนำสีของดินไปย้อมสีผ้าหรือว่าสร้างประโยชน์อะไรได้อีกคะ งั้นพวกเราลองไปถามคุณครูกันดีกว่าว่า พวกเราสามารถนำสีของดินไปทำอะไรได้บ้าง
ที่ดินมีสีแดง เป็นเพราะว่าดินสีแดงนั้นเป็นดินที่มีแร่ออกไซด์ของเหล็กและอลูมิเนียมเป็นองค์ประกอบจ้า ส่วนดินดำเป็นดินที่มีความอุดมสมบูรณ์สูง เนื่องจากมีการคลุกเคล้าด้วยอินทรีย์วัตถุมาก จึงส่งผลทำให้ดินเป็นสีดำค่ะ
จากการศึกษาและค้นคว้าข้อมูล พบว่าสีของดินสามารถนำไปสร้างประโยชน์ได้หลายอย่างเลย ผ้ามัดย้อม สกรีนผ้า หมักผ้า หรือนำไปทำเป็นสีในการทำงานศิลปะได้อีกด้วยค่ะ ถ้างั้นเราไปทำกระเป๋าผ้ารักโลก น่าสนใจ และเสื้อสกรีนเท่ๆแบบไม่เหมือนใครกันเถอะ น่าสนใจอีกแล้ว งั้นเราไปทำกันเลย
ชุมนุมคนค้นดินของเราได้ไปเผยแพร่ทักษะอาชีพ การสกรีนผ้าจากดินให้กับชุมชนหมู่ที่ 1 3 และหมู่ 14 เพื่อเผยแพร่การนำดินแดงในชุมชน มาสร้างสีสกรีนแทนสีเคมีได้อย่างดีเยี่ยม ชุมนุมคนค้นดินได้ออกจำหน่ายผลิตภัณฑ์ตามตลาดนัดของชุมชน และจำหน่ายผ่านทางช่องทางออนไลน์ เพจโรงเรียนชุมชนบ้านแซร์ออ โดยใช้เวลาในช่วงรับประทานอาหารกลางวัน ไลฟ์สดขายผลิตภัณฑ์